อลังการไว้ก่อนมาอีกแล้ว อุปกรณ์พร้อม วันนี้กินเป็น เอื้อ เอื้อ สีคือขาวแข็งแรงดีนะวะ ต้มวุ้นเส้นใส่ไข่ ใส่หมูสับ ใส่หมูชิ้น แล้วก็มีน้ำจิ้มหมูกระทะนะคะ ที่กินวันนั้นมันซื้อมาหลายขวดอยู่ มันจะเหี่ยไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วก็ราดไปเลย นี่ อ้าว ล้นกะล้น นี่ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ความล้นเริ่มมาแล้ว ออกซะ โอ้ย แต่ว่าวุ้นเส้นมันไม่ได้เหนียวนุ่มเหมือนที่ร้านหมูกระทะเท่าไหร่ แต่เราไม่ซีเรียสนะครับ แซ่บเหมือนเดิม หอมมาก ใส่ผักบุ้งหมด ใส่เป็นผักกาดขาว น้ำจิ้ม ใส่เลือด เว้ย ปิดร้านแล้ว เผ็ดเปรี้ยวหวาน I love วุ้นเส้น กับเลือดหมู หมูชิ้น ไข่แดง ไข่แดง ใส่ไข่ไปด้วย ผักกาดขาว แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายให้มันหอมๆ หมูยอ I love วุ้นเส้น ใส่ไข่เน้นๆ ฟิลเหมือนกินหมูกระทะ ที่ต้มรวมกัน อิ่ม อีกคำหนึ่ง แซ่บ ครับ กระเทียม